สวัสดีครับ ผมต้น T2LA ครับ พบกันอีกครั้งวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้งานรถ Tesla Model สาม Long Range นะครับ หลังจากที่งานใช้งานไปแล้วถึง สองหมื่น กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับรถผมตอนนี้หลังจากใช้งานมา สองหมื่นสองพัน กิโลเมตร ในระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนเกือบ สิบสอง เดือนเต็มนะครับ ปีใหม่นี้ก็ครบปีหนึ่งละ เรามาเล่าให้ฟังว่าใน สองหมื่นสองพัน กิโลที่ใช้งานไปมันมีปัญหาอะไรกันบ้างที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ หลายคนถามผมมากเลยก็คือเรื่องของศูนย์บริการว่ามันสะดวกสบายหรือเปล่า แล้วมันมีปัญหาไหม แน่นอนครับ อันนี้เราไม่อวยค่ายไหนที่เป็นผู้นำเข้าอิสระสักค่ายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า รถ Tesla มันยังไม่มีการจัด เทสลาเองยังไม่มาตั้งการขายอย่างเป็นทางการ Official ที่ประเทศไทย ดังนั้นรถที่ขายอยู่แทบทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นรถที่เป็นผู้นำเข้าอิสระหรือที่เราเรียกกันว่า Grey Market นั่นเอง เป็นคนที่นำเข้ามาขาย ซึ่งแต่ละคนก็ต้องรับประกันรถของตัวเองตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ ซึ่งผมเองนะครับอาศัยอยู่ที่ขอนแก่น ดังนั้น เราก็คิดแล้วว่าที่ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะต้องขับไปที่กรุงเทพแน่นอน ซึ่งต้องบอกว่าใน สองหมื่น กิโลที่ผ่านมานะครับ เราไม่เคยต้องเอารถไปทำอะไรที่กรุงเทพเลย มันมีเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อประมาณ สอง เดือนก่อนรถผมโดนชนท้าย ซึ่งต้องเปลี่ยนกันชนด้านหลังใหม่หมดเลยนะครับ ถอดชิ้นไปเปลี่ยน โชว์รูมที่ผมซื้อรถมาด้วยเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาด้วยการสั่งอะไรมาแล้วก็ทำสีเปลี่ยนให้ แต่สุดท้ายเราก็ยังต้องขับรถเนี่ยไปที่กรุงเทพเพื่อที่จะทิ้งรถไปเป็นหนึ่งสัปดาห์เพื่อเปลี่ยนนะครับ ก็ถามว่าถ้านอกจากเรื่องโดนชนแล้วใน สองหมื่น กิโลเองก็ ไม่มีปัญหานะครับ มีแค่เรื่องนี้แหละที่ต้องไปจอดรถ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการที่เราต้องเดินทางไปเดินทางกลับ ซึ่งถ้าอยู่ในขอนแก่นได้มันก็น่าจะง่ายกว่า ซึ่งเท่าที่ผมเช็คดูนะครับ ใน สามหมื่น กิโลแรกเนี่ยแทบไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ ดังนั้นสำหรับคนที่กังวลเรื่องนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ส่วนตัวเราเองใช้มา ก็ไม่มีปัญหาอะไร อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งตอนที่เอารถไปทำโมฝาท้ายครับ ให้มันเป็นออโต้ขึ้นลงได้เนี่ย ตอนนั้นก็ต้องไปทิ้งไว้ประมาณ สอง วัน ประมาณนี้ครับ อื่นๆได้แล้วเนี่ยรถพลังงานไฟฟ้าการ maintenance cost ต่ำมาก ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายต่ำ เวลาที่ต้องไปใช้กับมันก็ต่ำลงด้วย เรื่องต่อมาครับ เรื่องของประกันนะครับ ประกันเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบเลย ตัวประกันเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยรถราคาประมาณ สามสี่ ล้านเนี่ยประกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาท ไม่เกินนี้นะครับ แต่ Tesla เนี่ยแพงเกือบสองเท่าเลยคือประมาณ หนึ่งแสน บาท ลองคิดภาพว่าเราประหยัดค่าค่าพลังงานนะครับ ค่าน้ำมันเนี่ยสมมุติว่าใน สองหมื่น กิโลเนี่ยประหยัดได้มากกว่ากิโลละสองบาทเลย เราประหยัดไปประมาณ สี่หมื่น แทนที่ตัวนี้จะมาเป็นเงินที่ประหยัดกลับกลายเป็นว่า สี่หมื่น นี้เราก็ต้องมาจ่ายในส่วนของ เอ่อค่าประกันแทน ดังนั้นถ้าตีส่วนต่างนะครับ ผมตีคร่าวๆเนี่ยมันน่าจะตกต่างกันอยู่อย่างน้อยกิโลละสองบาทบวกๆ เพราะว่าเราไม่มี maintenance cost หรือมีก็ต่ำมาก ก็สมมติว่าต่างกันประมาณสองบาทขั้นต่ำเนี่ยใน สองหมื่น กิโลเนี่ยจะต่างกันประมาณ สี่หมื่น บาท ดังนั้นก็จะ balance ไปกันกับตัวค่าประกันที่แตกต่างกันเลย ดังนั้นถ้าวิ่งน้อยกว่า สี่หมื่น บาท ก็ไม่ได้แตกต่างเลยเรื่องของพลังงานแล้วครับ จะต้องรอให้เหตุผลที่เบี้ยประกันมันแพงเนี่ยเพราะว่าต้องรอให้ตัวสถิติเนี่ยมัน มีจำนวนที่มันมากกว่านี้ก่อนนะครับ บริษัทประกันถึงสามารถที่จะโขดราคาที่ต่ำลงมาได้ ตอนนี้จำนวนมันแค่หลักร้อยคันในประเทศเนี่ยผมว่าราคามันยังทำไม่ได้แล้วอย่างหนึ่งก็แต่ละค่ายก็แบ่งเค้กกันไปในหลาย ๆ เจ้าด้วย ถึงเขาไม่รู้ถัวกันหลังบ้านหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายจำนวนมันแค่หลักร้อยอ่ะต้องเป็นหลักพันผมว่าราคามันน่าจะทำมาได้ต่ำกว่านี้ครับ เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของเบาะหลังนะครับ รถคันนี้นะครับถึงจะเป็นรถที่นั่งได้ห้าที่นั่งก็จริงนะครับ แต่การเดินทางระยะทางไกลสำหรับการเดินทางห้าที่นั่ง โดยถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือคนมีทั้งห้าคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ บ้านผมเองมีผู้ใหญ่สามนะครับ มีผมกับแฟนแล้วก็แม่ยายนะครับ แล้วมีลูกอีกสอง มีคาร์ซีทหนึ่งคัน ถ้าใส่ booster ไปเนี่ยคือเดินทางกันไม่ได้เลย ก็เป็นคาร์ซีทหนึ่งนะครับ เราก็นั่งกันด้านหลังเนี่ยผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่ง แล้วก็คนบนเด็กบนคาร์ซีทหนึ่งผู้ใหญ่นั่งหน้าสอง เอ่อถ้าสัมภาระเต็มคันนะครับ จะค่อนข้างอึดอัดมากเลย ดังนั้น Tesla Model สามเนี่ยมันเหมาะกับการเดินทางประมาณสี่คน ถ้าทางไกลนะครับ แต่ต้องบอกว่าพื้นที่ภายในรถเนี่ยดีหมด ทั้งหน้าทั้งหลังนั่งสบายนะครับ เบาะนุ่ม สองประเด็นก็คือหนึ่งห้องโดยสารด้านหลังเนี่ย ถ้านั่งแบบ เต็มห้าคนจริงๆอ่ะเดินทางไกลไม่สะดวกนะครับ แล้วก็สองก็คือเบาะมันสั้น การนั่งมันขามันจะชันขึ้นนิดนึง ก็จะเกิดความเมื่อยล้าบ้างเล็กน้อย ก็ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราไม่ชอบ เรื่องต่อมาครับ รถคันนี้มันมีระบบดูล่วงหน้าว่าจะมีคนมาตัดหน้ารถหรือเปล่านะครับ จะมีคนตัดหน้าหรือรถตัดหน้าหรือเปล่า แล้วมันจะเบรกให้ ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเราใช้งานไปเชื่อไหมครับว่ามีการเบรกให้อัตโนมัติโดยที่แบบไม่มีเหตุผล ไอ้ที่มีเหตุผลไม่ว่ากันนะครับ แต่เบรกแบบอ่ามันมีครั้งหนึ่งครับ มันมีคนแบบเดินผ่านมาแบบจะข้ามถนนอ่ะเขาช้าๆเลยนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันแต่ว่าเขาเดินออกมาหลังจากรถที่วิ่งวิ่งแล้วอยู่ในมุมอับสายตาพอดี พอคนเดินออกมาปุ๊บเนี่ยรถมันเห็นคนเหมือนกับอารมณ์ว่าจะเดินตัดหน้ารถเรา เพราะว่าอยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำให้รถมันเบรกอัตโนมัติ มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าไม่มีรถด้านหลัง แต่ถ้ามันมีรถด้านหลังปุ๊บเนี่ยโอกาสที่โดนชนท้ายสูงมากเลยนะครับ ซึ่งมันมีครั้งหนึ่งที่ผมต้องแบบรีบกดคันเร่งเพื่อเหยียบให้มันไหลออกไปต่อไม่งั้นมอเตอร์ไซค์ที่ตามมาด้านหลังเนี่ยชนท้าย ถ้าคุณเป็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่ดูอยู่นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เบรกกระทันหันนะครับ รถมันเบรก ซึ่งถ้าใครถามว่าเบรกมันเบรกแรงขนาดไหนนะครับ มันเบรกชนิดที่แบบเหมือนเราจะอ่ากระทืบเบรกลงไปเลย คือเอาให้หยุดเลยนะครับ แล้วก็มีครั้งหนึ่งก็แบบมีคนแบบวิ่งจะมาขึ้นรถ อยู่ข้างทาง ซึ่งเขาวิ่งอ้อมมาขึ้นรถตัวเองอยู่ตอนที่ฝนมันตก รถก็เข้าใจวิ่งเขาจะวิ่งรีบวิ่งมาตัดหน้ารถก็เบรกให้อย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ อ่าเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆของรถ ซึ่งมันอาจจะแก้ได้ในอนาคต แต่ณปัจจุบันคนที่จะซื้อรถเทสลาก็ลองพิจารณาดูว่าจะเปิดโหมดนี้ไหมที่ อันตรายไม่อันตรายด้านหน้า แต่ด้านหลังอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะโดนชนท้ายได้นะครับ มาคุยกันเรื่อง ระยะทางการเดินทางบ้าง จากการที่เราใช้งานมาตลอดหนึ่งปี ถ้าเราไม่เดินทางไกลเนี่ยจะบอกว่าแบตเตอรี่ที่มันให้มาเกือบเกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานชีวิตประจำวัน สองสาม วันชาร์จทีได้ ชาร์จก็ตั้งชาร์จตอนกลางคืนนะครับ แล้วตื่นเช้ามาแบตมันก็เต็มเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะตั้งแบตไว้ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ต่อการชาร์จ ไม่จะไม่ชาร์จร้อยเพราะจะทำให้แบตมันเสื่อมเร็วกว่านะครับ ก็จะชาร์จประมาณ เก้าสิบ ซึ่งก็พบว่า แบตเตอรี่เดินทางในระยะที่ตั้งไว้ เก้าสิบ เนี่ย เดินทางไปได้ทุกที่แบบสบายๆเลย เดินทางต่างจังหวัดเหนื่อยลำบากในการหาที่ชาร์จไหม ถ้าเราวิ่งเร็วนะครับ ถ้าเราวิ่งเร็วก็ไม่ มันก็ต้องแวะชาร์จแน่นอนอย่างน้อย ยี่สิบ นาที ถึงจะไปต่อถึงกรุงเทพแล้วเหลือแบต แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งช้านะครับ วิ่งประมาณต่ำร้อยเนี่ย อาจจะลากยาวถึงกรุงเทพได้เลยในรุ่นของ long range ขึ้นไป อันนี้รถผมเป็นโฉม สองพันยี่สิบ ลงมานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแบตเตอรี่จะเพิ่มขึ้นให้อีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ดังนั้นปัญหานี้ก็จะเริ่มลดลงไปอีก เรื่องของระยะทางการเดินทางจากแบตเตอรี่นั้นเรามองว่ามีผลน้อยมากนะครับสำหรับตัว long range ขึ้นไป เนื่องจากรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่เยอะมาก การที่จะไปเจอปัญหาตอนหาจุดแวะชาร์จอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่เจอเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยการมีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่กว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า แบตเตอรี่เสื่อมครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่าเราเราผมเป็นรุ่น long range ตอนที่ซื้อมาเนี่ยถ้าแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน paper ของ Tesla เคลมว่าจะได้ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ แต่เรามาชาร์จจริงๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้ ห้าร้อยห้า หลังจากใช้งานมา หนึ่ง ปีนะครับ สองหมื่น กว่ากิโลเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเต็มได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ลดไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ผมเอารถไปชาร์จสาธารณะบ่อย มันก็เลยทำให้ไฟมันไม่นิ่งนะครับ แต่โดยรวมก็คือแบตเตอรี่มัน degrade ลงไปเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ถามว่ามีผลไหม ผมมองว่า อืม สุดท้ายที่ผมขับช้าอย่างที่บอกนะครับ มันก็ยัง สามารถวิ่งไปได้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร แต่ถ้าขับเร็วก็ลดลง ถามว่ามีผลไหมก็มีผลบ้างเล็กน้อย แต่เชื่อว่าในการปรับปรุงซอฟต์แวร์ของ Tesla น่าจะทำให้แบตเตอรี่มันขยับได้ ซึ่งหลังจากการที่ผมชาร์จบ้านนะครับ โดยการตั้งชาร์จตอนกลางคืนเนี่ย แล้วก็เช้ามาปล่อยให้มันเต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การเสื่อมของแบตเตอรี่แทบจะลดลงช้ามากเลยครับ ฉะนั้นใครที่มี Tesla นะครับ ก็แนะนำอย่าไปชาร์จสาธารณะมากนะครับ แนะนำให้ชาร์จที่บ้าน โดยก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือว่าคุณต้องปล่อยแบตเตอรี่ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยชาร์จ แล้วก็เช้ามาก็คืออย่าขับทันทีให้แบตเตอรี่มันหมดก่อน ดังนั้นช่วงเวลาที่ควรชาร์จเป็นช่วงเวลาที่กลับบ้านผ่านไปแล้วสักสองชั่วโมง แล้วก็ก่อนออกจากบ้านสักสองชั่วโมง ประมาณนี้ครับ ดังนั้นเราก็ตั้งเวลาแล้วก็คำนวณ ช่วงแบตเตอรี่ ซึ่งถ้าใครสงสัยตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ ฟังข้อเสียกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็ น่าจะเป็นข้อเสียทั้งหมดเท่าที่เรานึกออกใน สองหมื่น กิโลที่ผ่านมา เรามาพูดถึงข้อดีกันบ้าง ข้อดีทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ เป็นเป็นรถที่อัจฉริยะทันสมัยซอฟต์แวร์อัปเกรดได้ตลอดเวลา หนึ่งปีที่ผ่านมาผมได้อัปเกรดซอฟต์แวร์มากกว่า หก ครั้งนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมชอบมากในการที่รถสามารถเดินออกไปแล้วก็ล็อกให้อัตโนมัติ อันนี้ได้ใช้นะครับ การที่ฝาหน้าฝาท้ายเนี่ยเก็บของได้ทำให้เราสามารถเก็บ สัมภาระได้มากขึ้นกว่ารถทั่วไป โดยเฉพาะรถ Plug-in Hybrid ในปัจจุบันเนี่ยช่องเก็บของจะค่อนข้างเล็กนิดเล็กนิดหนึ่งนะครับ ในรุ่นใหม่ที่เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย การใส่พวก wireless charge อะไรมาให้ด้วยแล้ว ก็ทำให้เราไม่ต้องโมรถ ฝาท้ายก็ไม่ต้องไปโมแล้วนะครับ ก็ดีขึ้น ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังกังวลอยู่นะครับ หากสงสัยยังไงก็กดคอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราในอนาคต ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะมีรถพลังงานไฟฟ้าได้ใช้กันในเร็ววันนะครับ ขอให้ Tesla เข้ามาประเทศไทยอย่างเป็น Official เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน ไม่เกินหกเดือนข้างหน้านี้นะครับ เราน่าจะมีรถใหม่คันหนึ่งมาให้รีวิวกัน ซึ่งตอนนี้ถ้าใครตามเพจ Facebook ของเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเราจองรถอะไรไป ไม่นานเกินรอครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ